สวัสดีครับ วันนี้อยู่โจนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford อาร์ เอ็ม เอ กลาพึกนะครับ มาอีกแล้วครับมารีวิวรถคันนี้กันดีกว่าครับ นั่นก็คือรุ่น Everest Sport นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะเพิ่มแพ็กเกจเข้ามาอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็จะมีพวกกล้องรอบคันนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ แล้วก็ระบบช่วยเบรกเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ มีสิ่งขวาเอ่อสิ่งกีดขวางขวางอยู่นะครับ ก็จะเบรกให้อัตโนมัติ รวมถึงระบบ Stop and Go ด้วยนะครับ ชุดแต่งคันนี้ครับไม่ได้หวือหวามาก ไม่ได้แต่งเยอะมากครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการ เอ่ออยากให้คอนเซปต์เดิม อยากให้รถเหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าขออยากได้แบบ เอ่อเพิ่มดุดันนิดนึง เพิ่มอะไรพี่อีกนิดนึงได้ไหมก็ได้ครับ เราจัดให้ด้วยตัวของตัวแม็กยางนั่นเองนะครับ แต่เรามาดูข้างหน้าก่อนครับ ข้างหน้าคันนี้ครับเป็นตัว Everest Sport ครับ เอ่อฝากระโปรงจะมีอะคริลิกคำว่า Everest นั่นเองนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นของสปอร์ตนะครับ นั่นก็คือสีดำเงา โลโก้ Ford นะครับ จากโรงงานแล้วก็รวมถึงกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องรอบคันนั่นเองนะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกเลยไม่ได้แต่งเยอะมาก แต่ว่าดูแล้วมีอะไรแน่นอนครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวล้อแม็กนั่นเองนะครับ ล้อแม็กเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ ครับ ยางซันแม็กนั่นเองนะครับ เอ่อสเปครถจะเป็น สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ วิ่งถนนดำแล้วก็ลูกรังได้นิดหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ถนนดำนี่วิ่งดีมากนะฮะ ส่วนมาด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ย อย่างที่ผมแจ้งไปเลยก็คือจะเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนั่นเองนะครับ ตัวเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยจะมีกล้องตรงนี้เข้ามาครับ เห็นไหมฮะตรงหูกระจกครับ สังเกตง่ายๆครับ ถ้ามีตรงหูกระจกทั้งสองข้างนะครับ มีกล้องให้สันนิษฐานเลยครับว่าคันนี้มีกล้องรอบคันแน่นอนนะครับ ในตัวของรุ่น Ford ทุกรุ่นนะครับ กระจกมองข้างครับ มี blind spot จุดแจ้งเตือนมุมอับนั่นเองนะครับราวหลังคาราวหลังคาของตัวสปอร์ตเนี่ยต้องบอกก่อนว่าจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆเลย ก็คือราวหลังคาเนี่ยเขาจะเป็นสีดำมาจากโรงงาน นะครับ คันนี้สปอร์ตคันนี้ครับเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน กี่หมื่นกี่พันนะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก็เป็นตัวของสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจตัวนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญในตัวของสปอร์ตคันนี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นอีกก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนั่นเอง รวมถึงส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทนะครับ อยู่ที่ลูกค้าอยากได้เลย อยากได้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี หรือว่าอยากได้เป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทก็ได้เหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ลองติดต่อเข้ามาครับ หรือว่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรเข้ามาหรือว่าอยากทดลองขับเข้ามาได้เลยครับ เรามีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นนะครับ วันนี้ โจไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าคันหน้าจะเป็นรถคันไหนรุ่นไหนแต่งแบบไหนอีก เดี๋ยวโจจะเอามาแนะนำอีกนะครับ วันนี้โจไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ